ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเซาแธมป์ตันพบลิเวอร์พูลปรับหลังโจนส์ลุยต่อค่า 11 ผู้เล่นตัวจริงหงแดง คืนวันอาทิตย์นี้หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีโอกาสดีที่จะโกยคะแนนเพิ่มเมื่อมีโปรแกรมออกไปเยือนเซาแธมป์ตันทีมอันดับสุดท้ายที่แพ้เกมลีก 5 จาก 6 เกมหลังสุดและนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงระบบ 4-2-3-1 ที่กุนซืออาร์เนอร์ สล็อตน่าจะเลือกใช้งานในเกมที่เซนต์แมรี่สเตเดียม ผู้รักษาประตูควีวินเคลเลเฮอร์โกมือหนึ่งอย่างอลิสซอนเบเกอร์ยังไม่พร้อมนั่นหมายความว่านายทวารชาวไอริชวัย 26 ปีเตรียมลงเฝ้าเสาให้หงแดงเป็นนัดที่ 9 ในซีซั่นนี้ แบ็กโฟคอเนอร์แบรดลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟันไดคอสตาซิมิคาส เทนอเล็กซานเดอร์โนเจ็บแฮมสตริงทำให้ดาวรุ่งอย่างแบรดลีย์ได้รับโอกาสสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งแบ็กขวา ส่วนกัปตันฟานไดเช็คฟิตผ่านพร้อมยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับโกนาเต้สำหรับตำแหน่งแบ็กซ้ายสล็อตน่าจะเลือกใช้งานซิมิคาสเพื่อเก็บแอนดรูโรเบิร์ตสันไว้ฟัดเรอัลมาดริดช่วงกลางสัปดาห์ คู่กลางรับไบรอันกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทั้งกราเฟนแบกและแม็คอัลลิสเตอร์ไม่มีปัญหาเรื่องความฟิตพร้อมลุยต่อในบทบาทกลางรับ 3 ตัวรุกโมฮัมเหม็ดซาลาห์เคอร์ติสโจนโคดี้กักโปซาลาห์ฟิตเต็มถังการันตีตัวจริงด้านขวาอยู่แล้วส่วนด้านซ้ายกักโปน่าจะได้รับโอกาสก่อนหลุยส์ ดิอาซส่วนตรงกลางชั่วโมงนี้ต้องยกให้โจนที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจถึงแม้โดมินิกโซโบสไลมีผลงานดีกับทีมชาติฮังการีก็ตาม หน้าเป้าดาร์วิน นูนเญซดิโก้โชต้ายังไม่พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมนี้ดังนั้นนูนเญซจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงต่ออย่างแน่นอน เลวิสโบเวอร์รายงานว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ริโอเอ็นกูโมฮาปีกพรสวรรค์สูงวัย 16 ปีกำลังเป็นที่ชื่นชมทั้งกับอาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลและทีมงานสตาฟโค้ชในการฝึกซ้อมของทีมชุดใหญ่เป็นอย่างมากอาร์เนอร์ทึ่งในความสามารถของเอ็นกูโมฮาทั้งในความเก่งที่เขามีและระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ได้ดีเลยทีเดียวแต่จะไม่มีการเร่งรีบอะไรให้เขาต้องขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในเร็ววันนี้เช่นเดียวกันกับเทเนียวนี่กองกลางดาวรุ่งวัย 17 ปีมากพรสวรรค์อีกคนที่ตอนนี้ได้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วแต่นั่นก็มีความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นทั้งเนียวนี่และเอ็นกูโมฮาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่หงแดงในเกมบอลถ้วยในประเทศที่ทีมยังคงอยู่ในเส้นทางของการแข่งขันจนถึงตอนนี้ เห็นลามีนยามาปีกวัย 17 ปีของบาร์เซโลนาที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วมันก็อยากที่จะเห็นเอ็นกูโมฮาทำแบบนั้นที่ลิเวอร์พูลบ้างแต่อย่างที่เห็นตอนนี้ยามาเริ่มที่จะมีอาการบาดเจ็บมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อและข้อเท้าเพราะถูกใช้งานมากเกินไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับอายุเพียงเท่านี้ สำหรับเอ็นกูโมฮาเชื่อว่านี่เป็นอีกหนึ่งในเพชรที่รอเจียระไนให้เป็นเพชรเม็ดงามได้เลยและอาร์เนอร์อาจจะไม่เร่งรีบแบบนั้นเพราะเขาต้องการค่อยเป็นค่อยไปกับดาวรุ่งแบบนี้และหวังว่าทั้งเอ็นกูโมฮาและเทเนียวนี่รวมไปถึงเจเดนแดนซ์จะก้าวขึ้นมาโลดแล่นในทีมชุดใหญ่ในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ เป๊ปยอมรับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นที่แอนฟิลด์เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าทีมของเขาอยู่ในช่วงเปราะบางหลังพ่ายชัยคาบ้านให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 4-0 เป็นความพ่ายแพ้นัดที่ 5 ติดต่อกันพร้อมแสดงความกังวลใจก่อนไปเยือนจ่าฝูงลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่แอนฟิลด์ทีมเรือใบสีฟ้าช็อกแฟนบอลทั่วโลกเมื่อปราชัยคาบ้านเป็นนัดแรกในรอบกว่า 2 ปีหลังปล่อยให้สเปอร์บุกมาถล่มไป 4-0 ถือเป็นความพ่ายแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 5 ในทุกรายการ นอกจากนี้ยังถือเป็นครั้งแรกของเป๊ปบนเส้นทางการคุมทีมด้วยที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์แพ้ติดต่อกันยาวนานขนาดนี้ตอนนี้เรากำลังเปราะบางเราไม่สามารถป้องกันได้อย่างถูกต้องเราออกสตาร์ทกันได้ดีแต่ยิงไม่ได้จนมาเสียประตูในที่สุดจากนั้นสถานการณ์ก็ยากขึ้น ผมเคยอยู่ที่นี่ในฐานะผู้เล่นอาจจะไม่ใช่ในฐานะผู้จัดการทีมครั้งแรก3นัดเราแพ้ที่บาร์เซโลนา โอกาสเดียวที่เรามีคือยืนหยัดสู้กันต่อไปผลการแข่งขัน8ปีที่ผ่านมาก็ทำมันแบบนั้นการเปลี่ยนแปลงแนวทางจะเป็นความผิดพลาด ชีวิตและกีฬาไม่มีเทพนิยายบางครั้งคุณต้องผ่านสถานการณ์เหล่านี้คุณต้องยอมรับมันคุณโทษกันเองไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันทำต่อไปในสิ่งที่เราทำมา วิ่งหนีเหรอไม่เลยเราต้องยืนหยัดให้มากขึ้นกว่าเดิมสิ่งที่นิยามความเป็นเราเวลาที่ล้มลงก็คือเมื่อเราล้มเราลุกขึ้นและเราเผชิญหน้ากับมัน ผมไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีที่ผมจะหมดความเชื่อมั่นในตัวลูกทีม ไม่มีทีมใดในโลกที่จะประสบความสำเร็จติดต่อกัน8หรือ9หรือ10ปีแน่นอนว่าทุกอย่างมันไม่ดีนักแต่สิ่งที่เราต้องทำคือนำมันมาวิเคราะห์สู้ต่อไปเกมต่อไปรออยู่และดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้เป๊ปยอมรับว่าปัญหานักเตะบาดเจ็บและล้ากลับมาจากทีมชาติก็ส่งผลกระทบเช่นกันและยอมรับว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเกมเยือนลิเวอร์พูล ผมต้องดูสถานการณ์นักเตะกลับมาช้าจากทีมชาติมีเหตุผลบางประการที่ทำให้เรารักษาผลงานให้คงเส้นคงวาไม่ได้ตอนนี้สมดุลไม่ถูกต้องแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วเราต้องอยู่กับมันคุยกันและในเกมพบเฟยนูร์ดวันอังคารเป็นโอกาสที่จะได้ลองแน่นอนว่าโรดี้สำคัญแต่เรารู้อยู่แล้วว่าหลายเดือนสโตนสามารถเล่นได้เพียง 45 นาทีแจ็คได้รับบาดเจ็บหลายครั้งเควิน 2 เดือนและ 5 เดือนเราต้องกลับมาและต้องทำให้สภาพจิตใจดีขึ้นฤดูกาลยาวมากมีหลายอย่างเกิดขึ้นได้ ก่อนเกมผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่แอนฟิลด์ทุกคนรู้ว่านี่คือสถานการณ์ใหม่สำหรับเราเรามีปัญหาอย่างมากตอนที่ไม่มีบอลผมไม่รู้ว่าเราสร้างสรรค์โอกาสได้มากขนาดไหนเกมของเรายังโอเคอยู่ Empire of the Kop รายงานว่าลูคัสกูนาดูอาร์ตกองกลางคนสำคัญของเรดบูลเซาบวกยืนยันว่าบ๊อบบี้คลาร์กเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลนั้นเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและน่าทึ่งอย่างมาก บอกตามตรงผมรักเขามากเลย ผมได้คุยกับเขาแล้วก่อนที่เขาจะย้ายมาที่เซาบวก ผมบอกเขาแล้วว่าเราต้องการเขาจริงๆ และที่นี่จะเหมาะสมกับเขามาก แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขา เพราะการตัดสินใจออกจากสโมสรลิเวอร์พูลแบบถาวรนั้นเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ดังนั้นผมคิดว่าผู้คนกดดันเขาอยู่พอสมควรในเวลานี้ เมื่อย้ายมาที่นี่เขาได้รับมอบหมายหมายเลข10ไปเลย ซึ่งแน่นอนว่าเราทราบดีว่ามันหมายถึงอะไร แต่เขาเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ผมประหลาดใจจริงๆกับคุณภาพของเขาเมื่อไม่มีบอล เขาวิ่งได้ดี เขาเพรสซิ่งได้ยอดเยี่ยม เขาเข้าสกัดได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ผมมีความสุขจริงๆที่ได้เล่นเคียงข้างกับเขาในเวลานี้ ถูกมองว่าเป็นเด็กเส้นของเป๊ปลินเดอร์ แต่ก็พยายามพิสูจน์ตัวเองมาตลอดนับตั้งแต่ย้ายไป และตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนร่วมทีมเองก็ต่างยอมรับในตัวของเขามากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ โอมามามูสทายาทโมซาลาห์ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์โรงเตี๊ยมลูกหนังโดยทอมมี่ท่ามะกา หนึ่งในนักเตะที่กำลังทำผลงานได้ร้อนแรงในยุโรปฤดูกาลนี้ต้องมีชื่อของโอมามามูชกองหน้าทีมชาติอียิปต์ของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตรวมอยู่ด้วยอย่างไม่ต้องสงสัย โอมามามูชกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นต่อเนื่องจนหลายทีมใหญ่ให้การจับตามองอย่างใกล้ชิด หัวหอกวัย 25 ปีค้าแข่งกับแฟรงก์เฟิร์ตเป็นฤดูกาลที่ 2 หลังย้ายมาจากบัวบวก ทีมร่วมลีกบุนเดสลีกาด้วยกันฤดูกาล 2023-2024 มามุดทำไป 17 ประตูจาก 41 นัดในทุกรายการให้กับทัพอินซีแดงดำ โดยเป็นการยิงในลีก 12 ประตูในลีก ส่วนฤดูกาลนี้ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นกระหน่ำไป 14 ประตูและทำอีก 10 แอสซิสต์จากการลงสนามเพียง 16 นัดในทุกรายการ สถิติแอสซิสต์แซงหน้าฤดูกาลก่อนที่ทำได้เพียง 6 ประตู ส่วนตัวเลขการทำประตูก็ใกล้จะทาบฤดูกาลที่แล้วเหลืออีกเพียง 3 ประตูเท่านั้นตอนที่อยู่กับวัวบวกผลงานของมามุดถือว่าธรรมดามาก ไม่มีอะไรโดดเด่น เขายิงได้เพียง 6 ประตูในฤดูกาลสุดท้ายก่อนย้ายทีม และมีช่วงที่ถูกปล่อยยืมไปให้ซังเปาลีและสตุตการ์ดแต่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแตกต่างออกไปโดยเฉพาะการได้ร่วมงานกับกุนซือดิโน่ท็อปโมเลอร์ที่เค้นเอาศักยภาพในตัวแนวรุกจากแดนมัมมี่ออกมาได้อย่างสุดยอด มามุดมีจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบขาดมีความคล่องตัวสูงทำให้กล้าเลี้ยงกล้าลุยและมีส่วนร่วมในเกมรุกตลอดเวลาเขาพร้อมถอยลงต่ำมาล้วงบอลอยู่เสมอไม่ได้ปักหลักในเขตโทษอย่างเดียว แม้มีทักษะในการเลี้ยงบอลและการครองบอลเอาไว้กับตัวที่ดีแต่การเล่นเป็นทีมเป็นอีกจุดที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ซึ่งสถิติแอสซิสต์มากกว่ากองหน้าทุกคนใน 5 ลีกใหญ่ยุโรปการันตีได้เป็นอย่างดีว่าหากเพื่อนร่วมทีมอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ามีโอกาสทำประตูได้มากกว่าเขาก็พร้อมจ่ายให้โดยไม่ลังเลนอกจากนี้ยังเป็นนักเตะที่ขยันทุ่มเททำงานหนักทั้งในการซ้อมและการลงสนามจริงและมีสภาพร่างกายแข็งแกร่งเหมาะกับการเล่นในระดับสูงด้วยผลงานที่เข้าตาสุดๆทำให้ยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลต่างให้ความสนใจในตัวดาวเตะชาวอียิปต์รายนี้โดยเฉพาะหงส์แดงที่มองว่าเขาน่าจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ย้ายออกจากทีมในฤดูกาลหน้าทั้งความเป็นคนชาติเดียวกันทั้งการมีเส้นทางค้าแข้งคล้ายกันตรงที่ย้ายมายุโรปตั้งแต่อายุน้อยๆแต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ในช่วงแรกต้องถูกปล่อยตัวไปเล่นกับทีมอื่นและมาเริ่มฉายแสงจริงๆตอนอายุ 23-24 ปี มามุชพัฒนาขึ้นอย่างมากใน 1-2 ปีหลังและมีโอกาสที่จะเก่งกาจกว่านี้ได้อีก เขาจึงถูกมองว่ามีศักยภาพที่จะเป็นทายาทของโมซาลาห์ที่แอนฟิลด์หรือแม้กระทั่งการได้เล่นร่วมกันในทีมชาติ จึงเลี่ยงไม่ได้ที่หลายคนจะเปรียบเทียบมามุชว่าอาจจะเป็นนิวซาลาห์และประสบความสำเร็จในแบบเดียวกับสตาร์รุ่นพี่ ในบรรดาหลายทีมยักษ์ใหญ่ที่สนใจลิเวอร์พูลมีโอกาสดีสุด โดยมาเซลไรฟ์นักข่าวของบิลซือในประเทศเยอรมันวิเคราะห์ว่ามันชัดเจนว่าเขามีโอกาสย้ายไปลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า ผมจะวางเดิมพันสักหน่อยก็ได้ในฐานะทายาทของโมซาลาห์ที่เป็นไอดอลผู้ยิ่งใหญ่ของเขา ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้สำหรับเขาแล้ว อย่างไรก็ตามโมซาลาห์มองว่าการเปรียบเทียบนักเตะ2คนไม่ใช่เรื่องที่ดีและจะกลายเป็นความกดดันต่อตัวนักเตะ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือปล่อยให้นักเตะได้สร้างชื่อในแบบของตัวเอง ซาลาห์กล่าวว่าไม่ได้มีนักเตะจากอียิปต์และจากประเทศอาหรับมากนักที่เดินทางมาลุยยุโรปและสู้เพื่อความสำเร็จ แต่มามุชคือหนึ่งในนั้น ผมมองว่าเขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเขาเอง รวมถึงทีมชาติด้วย ผมหวังว่าเขาจะหลีกหนีให้ไกลกับไอเดียของการเปรียบเทียบ เพราะมันจะทำให้เขาอยู่ภายใต้ความกดดันตลอดเวลา อย่าเปรียบเทียบเขากับผม อย่าบอกว่าเขาคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนใหม่ ปล่อยให้เขามีอาชีพของเขาเอง ซัมเมอร์ 2025 จะเป็นซัมเมอร์ที่สำคัญต่ออาชีพการค้าแข้งของโอมาร์ มามุชอย่างมาก และน่าจับตาเหลือเกินว่าเขาจะได้เป็นทายาทของซาลาห์จริงๆหรือไม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ